ฟังก่อนฟังก่อนครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน มื้อนี้ผมอยากมาเล่าประสบการณ์ครั้งแรกกับการเผาถ่านด้วยถัง สองร้อย ลิตร ตอนแรกก็คิดในใจว่ามันสิเฮ็ดยากอิหยัง เอาไม้ใส่ถังแล้วก็จุดไฟโลด แต่พอได้ลองเฮ็ด ร้อนก็ร้อน ควันก็หลาย เข้าใกล้ก็แสบตา ยากอีหลีครับ เรื่องนี้มันเริ่มจากผมเห็นเขาขายถังเผาถ่านตามข้างถนน หลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะครับ ก็เลยคิดอยากเผา อยากลองเบิ่ง ถังนี้ก็ซื้อมาได้หลายปีแล้วล่ะครับ แต่บ่เคยได้ใช้ ครั้งนี้เอามาใช้เป็นครั้งแรก เนื่องจากว่ามันทิ้งไว้หลายปี มันเลยขึ้นสนิม ไม้ที่ใช้ในการเผา คือต้นบักม่วงหิมพานต์ที่ผมได้ตัดไว้ ก่อนที่ผมสิได้มาเริ่มเผาก็ได้เบิ่งจากในเพจในโซเชียลมาพอสมควรครับ ขั้นตอนแรกผมขุดร่องเป็นแนวทิศเหนือทิศใต้ แล้ววางถังค่อมไว้ จัดไม้ใส่จนเต็มถัง แล้วก็จุดไฟด้านใต้ถัง ลองจุดอยู่สองสามเทื่อครับ ไฟบ่ติดไม้ที่อยู่ในถังเลย สามรอบแล้วครับ บ่ติด เปลี่ยนวิธีจุดครับ จุดทางนี้เลยครับ เอาไม้ออกครึ่งหนึ่ง ออกครึ่งหนึ่ง แล้วสิติดบ่ครับ วิธีนี้จุดไฟง่ายครับ แล้วผมก็ปิดฝาตามที่ได้เบิ่งตามคลิปต่างๆ เขาบอกว่าให้ควันมันหมด แล้วก็ให้ปิดเตาได้เลย
คิดว่าสิปิดเลย มันสิได้ถ่านบ่ได้ถ่านก็บ่ฮู้คือกันครับ เดี๋ยวสิสิสิปิดเลย มื้ออื่นเช้าก็สิมาเบิ่งว่ามันสิเหลือ เป็นถ่านหรือจั่งใดหรือบ่ได้ถ่านหรือจั่งใดนะครับ ควันเป็นจั่งซี้ครับตอนนี้ ก็บ่หลายคือเก่าดอก แต่ว่าก็ยังเป็นควันอยู่ คันว่าควันเบิดเลยนี่ สิเหลือถ่านบ่ผมว่า ผมว่ามันสิบ่เหลือถ่านแล้ว คันว่าควันเบิดเลยเดะนี่ ฮือจั่งใดฮือเบิ่งบ่เป็นก็บ่ฮู้คือกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ เทื่อแรกเนาะ จักมันสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้คือกันล่ะ ตอนนี้ผมก็สิปิดเลย
มื้อต่อมาผมก็ได้มาเปิดถัง มีไม้บางส่วนที่ยังบ่เป็นถ่าน แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นถ่านก้อนน้อยๆ ผมก็เลยมาเริ่มเผาใหม่ เพราะว่ามีไม้เหลืออยู่ โดยครั้งนี้ผมจะจุดไฟในถังไว้ด้านล่างสุดเลย แล้วค่อยเอาไม้เรียงใส่ รอบนี้ผมใช้เวลารอนานกว่าเก่า ควันมันก็บ่หมดสักเทื่อ ทนบ่ไหวครับ มันสิมืดแล้ว ก็เลยปิดเตา มื้ออื่นมาลุ้นกันครับ มื้อต่อมาผมก็ได้มาเปิดเตา พอเปิดเตาเท่านั้นแหละ ด้านบนเป็นถ่านดีครับ ส่วนด้านล่างบ่เป็นถ่านครับ ยากอีหลีครับ เอาจั่งใดดีครับ สิไปต่อหรือพอแค่นี้ก่อนดี ถ้าเบิ่งแล้วมัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแหน่เด้อครับ